นะคะ ถือว่านะคะท่านได้ตรึกตรองเป็นอย่างดีแล้วว่า ULTRON เป็นธุรกิจที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นธุรกิจสีขาวนะคะ วันนี้เราก็จะได้มาพบกับท่านนะคะ วันนี้ก็ขอต้อนรับท่านนายพลคนขอนแก่นค่ะเรียนเชิญค่ะ
ตอนนี้นายพลยังไม่สะดวกพูดนะคะ
อ้าวเหรอคะ เอาใครดีอ่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะพอดีอ่ะ
คุณต้อยก็ได้นะคุณต้อยอ่ะไม่ได้ฟังเสียงแฟนเพจขับคิดถึงกันนะ
อ้าวเป็นคุณต้อยเหรอคะเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นคุณต้อยพูดเหรอคะเนี่ยเจนก็ว่า
<laughs>
<laughs> เสียงสมาชิก ไม่ปิดไมค์อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวถ้านายพลเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะให้เปิดไมค์คุยนะคะ
ค่ะ
ขอโทษ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเจนขอฟังประสบการณ์ในระหว่างที่เรารอท่านนายพลคนขอนแก่นของเราเนาะอยากจะฟังเสียงนะคะ เดี๋ยวเจนดูรายชื่อก่อนอุ้ย ถูกใจนะ คนนี้นะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอฟังประสบการณ์จากพี่แอลมั่งคั่งร่ำรวยของเราค่ะ เรียนเชิญพี่แอลค่ะ สะดวกไหมคะพี่แอล ฮัลโหล สะดวกไหมคะพี่แอล เนาะน่าจะไม่สะดวกไหมอ่ะ ก็ต้องเป็นพี่เสริมพงษ์ทวีกุลอ่ะ ค่ะวันเนี้ย <laughs> สะดวกไหมคะพี่ตุ๋ย
เอาสะดวกครับสะดวกครับเอาหนังม้วนเก่าหนังม้วนเก่าโอเค
โอเคงั้นเชิญพี่ตุ๋ยเลยค่ะ
โอ้เมื่อกี้ผมนึกว่าผมจะได้ฟังเสียงคุณต้อยมาแบ่งปันประสบการณ์เนี่ยคนเก่ง คู่บารมีของท่านนายพลเลยครับถือว่าวันนี้ท่านได้ออกมา เยี่ยมชมธุรกิจ ที่ท่านได้ก่อสร้างขึ้นมานะครับก็เห็นท่านมีความสุขเราก็ดีใจด้วยนะครับคุณต้อยก็ มาเป็นกำลังใจให้กับท่านนายพลนะครับ ก็เป็นการมาพักผ่อนไปในตัว พร้อมเสร็จก็ วันนี้ที่จันทบุรีสนุกมากๆครับ นะครับบรรยากาศแบบพี่ๆน้องๆคุยกัน หลายคนก็ ทำธุรกิจแบบ บาดเจ็บกันมาเยอะแยะมากมายแล้วก็ นะครับ อย่างแต่อย่างบ้านแหละครับทุกอย่าง ถ้าเราไม่เรียนรู้ก่อนเราก็จะต้องเสียค่าเรียนรู้เรียกว่าค่าเขาเรียกว่าค่าเอาพูดกันภาษาชาวบ้านเรียกว่าค่าโง่มากกว่าค่าฉลาดเนาะ แต่ผมก็แปลกใจทำไมคนเราเนี่ย ยอมเสียค่าโง่มากกว่า นะครับที่จริงถ้าหากว่าเรื่องค่าของการเรียนรู้มันไม่เท่าไหร่ครับบางทีอย่างเราไปเข้าคอร์สอบรมเรียนรู้อะไรต่างๆก็1,000 2,000ได้ทั้งค่าอาหารค่าที่พักอะไรพร้อมด้วย นะนั่นก็เป็นเรียกว่าเขาเรียกว่าค่าเรียนรู้เพื่อให้ฉลาดขึ้น นะครับฉะนั้นอันนี้วันนี้เราได้มารู้จักกับ ULTRON MAVIE ก็ทำให้เราเนี่ย หูตาสว่างขึ้นนะครับผมเองก็ถือว่าโชคดีนะครับเข้ามาสู่ ULTRON MAVIE เพียงแค่3 เดือนนะครับ3 เดือนก็ถือว่า มีรายได้สัปดาห์หนึ่งตีละถัวเฉลี่ยประมาณสัก500 เหรียญนะครับ500 เหรียญ4 สัปดาห์เป็นเท่าไหร่นะครับชีวิตผู้เฒ่านะครับหมดสภาพ แล้วสามารถมีรายได้ขนาดนี้ผมก็ถือว่า ชีวิตเราประสบความสำเร็จในบั้นปลายชีวิตแล้วนะครับถึงแม้จะ ยังไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรแต่ตอนนี้เรามีทรัพย์สินดิจิตอลอยู่ในกำมือแล้วนะครับฉะนั้นทุกท่านจงภูมิใจนะครับว่า100 เหรียญเปลี่ยนชีวิตนี่นะครับนั่นก็คือสินทรัพย์ที่จะดูแลท่านในยามแก่เฒ่าได้อย่างสบายสบาย วันใดที่เหรียญอุตรขึ้นเป็น 1,000 นะครับหรือ 10,000 หรือ 100,000 นั่นหมายความว่าชีวิตท่านก็จะสุขสบายรวมไปถึงครอบครัวและลูกหลานของเราด้วยนะครับอันนี้คือมุมมองของผม จากประสบการณ์ของชีวิตนะครับที่เขาบอกว่ายุคต่อไปเป็นยุคของการทำเทคโน ธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับดิจิตอลโดยตรงแล้ววันนี้พวกเรามาถูกทางแล้วนะครับใครจะพาไปทางไหนก็อย่าไปเสียเวลาเลยครับถ้าหากว่า
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ตุ้ยเสริมพงษ์ทวีกุลของเราด้วยนะคะที่มาแชร์แบ่งปันประสบการณ์ให้กับทุกๆท่านได้ฟังกันในวันนี้นะคะค่ะก็ขอเลขหนึ่งหัวใจรัวๆเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการขอบคุณท่านด้วยค่ะ
ไปไหน
ค่ะตอนนี้ก็นะคะก็เป็นเวลา 21.09 นะคะสมาชิกของเรานะคะก็อยู่ในห้องการประชุมทั้งหมด 65 ท่านนะคะไม่ทราบว่าวันนี้ท่านนายพลจะเข้ามาหรือเปล่าเอ่ย นะคะก็ วันนี้ผู้นำของเรานะคะก็ติดภารกิจกันหลายๆท่านเลยนะคะ เดี๋ยวอีกสักท่านหนึ่งไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวเจนขอดูก่อนนะว่า มีท่านใดที่พอจะมาแชร์แบ่งปันแนวคิดสู่ความสำเร็จได้บ้างนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง น้องอุเทนน้องอุเทนขอนแก่นค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับขอบคุณคุณกินเจน น้องอุเทน อาจารย์ วิชัยทองขุนดำครับค่ำคืนนี้ครับพี่น้อง ชาวคริปโตเนียนที่รักทุกท่านครับ ตอนนี้ผมเพิ่งหาสถานที่พักแรมได้นะครับตอนนี้อยู่ในตัวจังหวัดระยองนะครับ เมื่อ บ่ายๆเรา present แล้วก็ จัดประชุม OPP ที่ จันทบุรีเนาะก็มีพี่น้องให้ความสนใจกันเยอะแยะมากมายเลยครับนะครับ นะก็หนึ่งในนั้นก็มีการ สนใจกันแล้วก็สมัครกัน ทำกันเป็นล่ำเป็นสันกันเลยครับตอนนี้เพราะว่าเรามาครั้งที่2ที่3เข้าไปแล้วนะครับ นะก็ส่งผล ให้กับ พื้นที่นะครับนะเตรียมตัวแล้วก็พร้อมใจกันนะครับ พรุ่งนี้เจอกันที่พัทยานะครับนะใครมีญาติมีพี่มีน้องอยู่แถวละแวกใกล้เคียงตรงนี้นะครับส่งสัญญาณ นะครับบอกกันบอกต่อๆกันครับนะ พอมีโอกาสมาเยือนกันแล้ว แล้วก็โอกาสแบบนี้นะครับไม่มีใครมา คะยั้นคะยอให้เรา ซื้อบิตคอยน์นี่ซื้ออีธีเรียมนะครับในราคาต้นน้ำแบบนี้ นะเราก็เลยเป็นส่วนหนึ่งนะครับในจำนวน 99% ของคนในโลกนี้นะครับ ที่ไม่มีโอกาสครอบครองเหรียญต้นน้ำนะครับอย่างบิตคอยน์อีธีเรียมไบแนนซ์ต่างๆนะครับนะ ฉะนั้นวันนี้ เมื่อมีโอกาสแล้วนะครับก็อย่าปล่อยโอกาสอันดีงามและก็ ถือว่าสุดยอดนะครับของ เหรียญ แห่งยุคก็ว่าได้ครับคือ ULTRON นั่นเองครับนะครับ เหรียญ ULTRON นี่ องค์ประกอบเพียบพร้อมนะครับคุณสมบัติสุดยอดนะเท่าที่อยู่ในกระดาน 22,500 แบรนด์นี่นะครับนะ ถ้าพูดถึงบล็อกเชนแล้วนะครับ ULTRON นี่เป็น บล็อกเชนที่สุดยอดที่สุดณเวลานี้เลยครับนะครับ สามารถที่จะ chain ไปได้ทุกตัวสามารถที่จะเชื่อมไปได้ทุกที่นะครับและที่สำคัญครับการพัฒนายังไม่หยุดยั้งครับพี่น้องครับ ภายในปีนี้นะครับการพัฒนาเนี่ย ต้องการ เขาเรียกว่า หา user นะครับหรือว่าเป็น ecosystem ส่วนหนึ่งจาก network มาเข้ามาถือครองกันให้มากที่สุดนะครับนะถ้าเราทำได้5 ล้าน user เนี่ยช่วยๆกันนะ ช่วยๆกันบอกต่อบอกต่อเนี่ยเราจะเป็นผู้กำหนดราคา ตาม rate เลยครับนะ10 ดอลลาร์นี่ไปยืนรอเราภายในธันวานี้นะครับ ฉะนั้นเร่งมือทุกรูปแบบครับนะครับทั้งโลกด้วยนะตอนนี้ไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียว นะครับทุกพื้นที่นะครับปูพรมกันพร้อมกันหมด จะเห็นได้ว่าวันนี้ครับบรรยายกันอยู่หลายแห่งหลายที่นะครับ นะผู้นำเราถือว่าโอกาสดีมากๆเลยเนื่องจากว่าไม่มีคู่แข่งเลยครับพี่น้องไปตรงไหนก็ใหม่เอี่ยมตรงนั้นนะครับนะถือว่าเป็นการ โชคดีมากที่เราได้ผลิตภัณฑ์ที่ มีคุณภาพนะครับแล้วก็ สามารถที่จะตอบโจทย์ให้คนรากหญ้า ได้ลืมตาอ้าปากได้แน่นอนครับนะอยู่ที่ท่าน เห็นโอกาสมากน้อยขนาดไหนนะครับนะ บุญหนักสักใหญ่ขนาดไหนนะครับอยู่ที่ตัวท่าน นะครับเวลามันขึ้นแล้วนะเราจะได้ ยิ้มปากกว้างเลยทีเดียวเพราะว่า ราคาที่เราต้องการนะครับมันจะเริ่มขยับมาแล้ว ตอนนี้ครับนะลมหายใจทุกลมหายใจนะครับของผมนี้ ก็คือมุ่งเป้าไปช่วยให้ULTRONสำเร็จโดยเร็ววันนะครับนะแต่เท่ากับว่าจะทำให้พี่น้องเราสำเร็จพร้อมๆกันทุกคนด้วย นะไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองครับตอนนี้สละเวลาทุกอย่างนะครับมาทำเพื่อส่วนรวมทั้งโลกนะครับเป้าหมาย100 ล้าน user ไม่ไกลไม่ไกลครับพี่น้องครับ 8,000 ล้านคนนี่นะสละเวลาช่วยบอกตะโกนบอกให้ 8,000 ล้านคนรู้ว่า เหรียญULTRONกำเนิดเกิดขึ้นในโลกใบนี้แล้วนะครับนะแล้วใครล่ะนะครับจะเป็นผู้ที่ สูญเสียโอกาส เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ในรอบ 14 ปีหรือ 12 ปีนะครับนะ 12 ปีของ Ethereum 14 ปีของ Bitcoin นะ ใครล่ะครับจะเป็นผู้สูญเสียโอกาสครั้งใหญ่นี้ นะขนาดพวกเราพร่ำบอก กระตุกเตือนนะครับเพื่อให้ ได้โอกาสงามๆแบบนี้นะครับเก็บไว้ในตัวเอง ครอบครัวและญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับรักใครชอบใครแนะนำครับนะยื่นความจำนงให้เขาได้รับ โอกาสดีๆแบบที่เราได้รับมานะครับอย่าเก็บไว้คนเดียวในช่วงนี้เป็นช่วงปล่อยของครับนะให้รีบเก็บให้ได้มากที่สุดก่อนที่ของเขาจะปล่อยออกมา เพียงพอในตลาดแล้วเขาก็จะหยุดปล่อยนะครับ จะให้คนทั้งโลกลุมเข้ามาซื้อนะพร้อมระบบต่างๆ นะจะเบิร์นพร้อมกันทีเดียวแล้วก็จะ ดังแล้วก็พุ่งเป้า ทะยานขึ้นไปเป็น New Ethereum นะครับขับเคลื่อนสู้กันกับ Ethereum เดิมนะครับนะ ฉะนั้นวันนี้ ถึงเวลานั้นครับ หันมาดูในกระเป๋าตัวเองครับพี่น้องว่ามีจำนวน ULX อยู่เท่าไหร่ มีมากรวยมากครับนะครับมีน้อยรวยน้อยไม่มีไม่รวยเลยฉะนั้นวันนี้รีบเก็บหอมรอมริบ ไปเจอกันตอนที่ราคา ที่เราต้องการนะครับนะสตาร์ทอัพ สิ้นปีนี้350ถ้าหาก5ล้าน user เกิดขึ้น350เกิดแน่นอนครับพบกันที่ความสำเร็จครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายพลคนขอนแก่นของเราด้วยนะคะ ก็ขอเลขหนึ่งหัวใจรัวๆเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการขอบคุณท่านนายพลของเรานะคะ วันนี้ท่านก็มาแบ่งปันแนวคิดสู่ความ